สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการเช็ค IP address เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราจะมีวิธีการไหนบ้าง เรามาเริ่มรับชมกันเลยครับ ก็จะมีวิธีเช็คอยู่ 2 วิธีหลักๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มที่วิธีแรกก่อน วิธีแรกเนี่ยก็ไปที่ปุ่มค้นหา คลิกซ้ายไปหนึ่งที จากนั้นพิมพ์คำว่า cmd จากนั้นจะขึ้น command ดำๆอย่างนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็ไปคลิกซ้ายครับที่ตัว command เมื่อเด้งมาอย่างนี้เราจะพิมพ์คำว่า ipconfig นะครับ config แล้วก็กด enter ไปหนึ่งทีครับ ในส่วนนี้เนี่ยจะมี IP4 address ตัวนี้นะครับก็จะเป็นหมายเลข IP ของเรานะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเซ็นเซอร์ด้านหลังไว้นะ แต่ถ้าใครทำตามเข้ามาแล้วเนี่ย จะเห็น IP เต็มๆอย่างนี้เลยนะ แต่ผมปิดประมาณ 4 ตัวท้ายไว้เพื่อความสบายใจของผมนะครับ มันก็ไม่ได้อันตรายอะไรหรอก แต่ขอปิดไว้ดีกว่า โอเค นี่ก็จะเป็นวิธีแรกนะครับในการเช็ค ส่วนวิธีต่อมาวิธีที่ 2 ก็คือ ไปที่ทางด้านขวาล่างสุดนะครับ จะมีไอคอน Network อยู่ ให้คลิกซ้ายไปหนึ่งทีครับ แล้วก็คลิกซ้ายที่ตัว Network ครับ เมื่อเข้ามาแล้วไปที่อินเทอร์เน็ตครับ จากนั้นคลิกซ้ายไปที่ Network หลังจากนั้น เมื่อมาอยู่หน้านี้ให้เลื่อนลงมาด้านล่างครับ จะมี IPv4 address นี่ก็จะเป็น IP ของเรานะครับผม ก็สามารถใช้วิธีที่ 1 หรือวิธีที่ 2 ก็ได้นะ มันสามารถเข้ามาได้เหมือนกัน โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับใครหลาย ๆ คน ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับทางเราด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ